ไม่แม่ ไม่จ๋าแม่จะแม่จะเป็น
เอาใหม่เอาใหม่ทำใหม่ค่อยๆทำมาช่วยกันต่อ ช่วยกันต่อช่วยกันต่อช่วยกันต่อมาคุณแม่ต่อให้หนึ่งสองละอ่ะสองละ สองละ สอง สาม สี่ ห้า หนูต้องทำมันตรงๆนะลูก ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไอ้คุณแม่ช่วย อีได้เท่าไหร่แล้วลูกหก เก่งมากค่ะ
เจ็ด
เจ็ดแล้วค่ะ
เจ็ด แปด
แปดแล้วค่ะ
เก้า
หนูตัวเล็กไงหนูต้องยืนไหมอ่ะเก้าแล้วลูกอ้าวอีกอันนึงนะคะ
สิบเอ้
เอาไม่เป็นไรทำใหม่ทำใหม่
ย เอาเอาเอาออกมาให้เหลือสิบเอาออกมาเลย ตอม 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 จะเล่นไหม
ไม่ได้
ถ้าไม่เล่นพ่อจะเก็บแล้วนะ
อย่าเล่นอย่าเล่น
อืม ก็เล่นดีๆอย่าร้องไห้
มือ ไอ้อย่าเล่นอย่าเล่น
มาให้ลูกให้ลูกต่อให้ลูกต่อไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ได้ลูก
ไม่ได้เล่นบ้านนี้ ไม่ได้เล่นบ้าน
เอาเอาใหม่เอาเอาเล่นใหม่เล่นใหม่
แม่
หนูก็ทำไปเดี๋ยวมันก็ได้ลูกค่อยๆต่อ ค่อยๆต่อให้มันตรงนะ
ไม่ทำยังไงถ่ายวีดีโอ
ห้า
ทำไร
ได้ไหมคะ
เก้า เจ็ด
เจ็ดละถูกต้องเอาลูก
แป ด
แปดละ
เก้า
เก้า เหลืออีกอันเดียวค่อยๆค่อยๆ
สี่
ได้ยัง
ได้แล้ว
เก่งมากค่ะ
เย้พอแล้วลูกเดี๋ยวมันหล่นอีก
พอแล้วเนาะพอแล้วเนาะ
ตรงเป่าก็ตกแล้ว
โอเคนะ
เก่งแล้วลูกเก่งแล้วแค่นี้ได้
เก่งแล้ว
พ่อไปไหน
แค่นี้แหละ ต่ออันแถวใหม่ลูกต่อแถวใหม่ไป ต่อแถวใหม่เลยต่ออีกอันนึง